สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คค่ะ อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ ห่างจากที่หนูอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ขับรถไม่ไกลค่ะ แต่กว่าจะมาได้ก็อ้อนพ่อใหญ่ตั้งนานค่ะทุกคน อย่างที่รู้ๆค่ะพ่อใหญ่ไม่ค่อยไปไหนค่ะ นอกจากไปตกปลาค่ะ ถ้าจะชวนพ่อใหญ่ไปที่อื่นก็คือ เฮ้อ จริงๆค่ะ พอดี ถามว่าทำไมพ่อใหญ่พามาก็คือว่าปีนี้หนูยังไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยค่ะ หนูก็เลยขอพ่อใหญ่บอกว่า ปีนี้นะ ขอเหอะ ขอไปเที่ยว ขอครั้งเดียว ปีนี้ไม่ไปไหนแล้ว เพราะว่าปีนี้ยังไม่เคยขอให้พาไปเที่ยวไหนเลย พ่อใหญ่ก็เลยพามาก็ได้นี่คือทางเข้านะคะ ทุกคน แค่ทางเข้าตรงนี้จะเป็นที่ซื้อบัตรค่ะ ที่เราเห็นหลังคาสีเขียวๆนะคะ ร้านจอดรถก็กว้างนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ จอดรถได้เยอะอยู่ค่ะ ตรงที่เราเห็นประตูเยอะๆนี่ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดดีมากๆเลยนะคะ มีกระดาษเช็ดชู่ให้ด้วยค่ะ พอเราจอดรถปั๊บ เราก็เดินมาซื้อบัตรเลยค่ะ ขอบอก ตอนที่ดูในเน็ตค่ะ ราคาบัตร100นะคะ แต่พอหนูมาถึงบัตร150บาทค่ะ เห็นไหมคะ ผู้ใหญ่150เด็ก50บาท หนูก็เลยถามพี่ๆพนักงานว่าทำไมหนูดูในเน็ตแค่100เอง พี่ๆพนักงานเลยบอกว่า อ๋อ บัตรขึ้นมา150เมื่อเดือนตุลาค่ะ หนูก็เลยดวงดีเลยค่ะทุกคน เจอ150ค่ะ มาแล้วก็ต้องเข้าค่ะทุกคน เราก็มาดูแผนที่เลยนะคะทุกคน มองไปรอบๆค่ะ เดี๋ยวซ้ายแลขวา เอ้ย จะไปทางไหนดีเนาะ นี่ค่ะ ตรงที่เราเห็นขวามือก็คือเป็นกรงเสือค่ะ ที่เราเห็นตะกี้นี้ก็จะเป็นม้าแคระค่ะ เด็กๆก็จะถ่ายรูปกับม้าแคระกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะทุกคน ก็ให้พ่อใหญ่เดินนำหน้าไปก่อนเลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นกรงเสือนะคะ ถ้าเข้าไปถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเสีย200บาท แล้วก็ได้รูปถ่ายมาด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นตรงข้ามกับกรงเสือเลยค่ะทุกคน เป็นม้าแคระค่ะ ดูเพลินค่ะ ก็น่ารักดีนะคะ ทุกคนเห็นไหม น้องก็ดูตะมุตะมิดีค่ะทุกคน พ่อใหญ่ก็ยืนดูม้าแคระไปค่ะ หนูก็ยืนมองเสือค่ะ อยากเข้าไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่า200พอดีงบประมาณไม่ค่อยมีค่ะทุกคน เราก็เดินออกมาอีกหน่อยค่ะ ก็จะเจอ เห็นไหมคะ ต้นกระบองเพชรสวยงามมากเลยค่ะ เราจะเข้าไปในกรงนกนะคะ ถ้าหนูจำไม่ผิดกรงนกใหญ่ๆ น่าจะเป็นกรงนกแก้วค่ะ ข้อระวังในการเข้านะคะ กรงนกตรงนี้สามารถเข้าไปได้เข้าไปฟรีเลยนะคะ แต่ถ้าเราอยากซื้ออาหารให้นก ถ้าจำไม่ผิดค่าอาหารน่าจะ50บาท แต่หนูไม่ได้ซื้ออะไรค่ะ หนูเดินเข้าไป แต่ว่า ขอร้องอย่างหนึ่งค่ะ เวลาเราเปิดประตูเข้าไปค่ะ ปิดประตูด้วยค่ะ ถามว่าเพราะอะไร นกจะบินออกค่ะ ทุกคน พี่ๆก็จะคอยบอกว่า เปิดประตูเข้าไปแล้วก็ปิดประตูด้วยนะคะ เดี๋ยวนกจะบินออกค่ะ น่าจะเป็นนกแก้วค่ะ ก็มีหลายตัวอยู่ค่ะทุกคนน้องก็ค่อนข้างเชื่องนะคะ ยิ่งถ้ามีอาหารให้น้องค่ะน้องจะบินเข้าหาเลยค่ะ แต่ พ่อใหญ่ไม่ซื้อค่ะพ่อใหญ่บอกมาดูเฉยๆหนู สนุกเลยค่ะพ่อใหญ่เล่นกับนกใหญ่เลยพ่อใหญ่อะเป็นคนที่ชอบเล่นกับสัตว์มากเลยค่ะ อย่างหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกชอบค่ะ ดูนกดูปลาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักธรรมชาติค่ะ แต่ชอบตกปลา <laughs> นี่แหละค่ะพ่อใหญ่ ดูค่ะดูค่ะ นี่ เล่นสนุกเขาเลยค่ะ ก็มีหลายสีอยู่นะคะ นกอะค่ะ ตอนนี้ก็แบบว่าเพื่อนกำลังเล็งๆว่าทำยังไงให้นกมาเกาะเนาะเราไม่มีอาหารน่ะ เพราะว่าสังเกตนะคะ ถ้าเราซื้ออาหารมานกจะบินเข้ามาหาเรามาเกาะเราเลยค่ะ พ่อใหญ่ก็เลยไปลองตอโตะตอโตะดูดิดูดิ เขาจะแบบว่าที่เพิ่นยื่นมือไปอะค่ะ ทุกคน เพิ่นแบบกะให้นกเกาะมือค่ะ ทุกคน นกก็ไม่หนีนะคะ นกก็แง้มแง้มแง้มคิดว่ามือเป็นอาหารละมั้งค่ะทุกคน เห็นไหมคะเขาก็เอาปากคาบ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 อะค่ะ นี่ค่ะสำเร็จค่ะ นี่บินมาเกาะพ่อใหญ่หนึ่งตัว เอ้าเกาะสองตัวเลยค่ะ ทีนี้ไม่ต้องใช้อาหารล่อเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะ หนูก็เลยบอกให้พ่อใหญ่อยู่เฉยๆก่อนหนูจะถ่ายรูปค่ะทุกคน ให้พ่อใหญ่ยืนให้ถ่ายรูป ข้างในก็ดีนะคะ ก็คือมีแม่บ้านทำความสะอาดตลอดเวลาเลยค่ะ ห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดนะคะ ทุกจุดก็คือจะมีคนทำความสะอาดตลอดเลยค่ะ บรรยากาศก็สะอาดดีค่ะ เราก็เดินออกมาจากกรงนกค่ะ ตอนแรกหนูจะบอกว่า หนูเห็นหนูคิดว่าเป็นรูปปั้นค่ะ ยืนจ้องจ้องไปจ้องมา เอ้านกจริง เป็นนกอินทรีค่ะ ทุกคน ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ คิดว่ารูปปั้นค่ะ ชื่อว่านกอินทรีมงกุฎมาดูค่ะว่าเป็นมงกุฎยังไง คอยดูนะคะ สังเกตดีนะ1 2 3นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มงกุฎเลยค่ะ ตรงหัวเขาเห็นไหมเวลาเขาสลัดขนมาเนาะทุกคนเนาะหนูก็เรียกไม่ค่อยถูกก็เรียกว่าอะไรเนาะ จะเป็นแฉกๆขึ้นเหมือน มงกุฎเขาเลยค่ะ สมชื่อค่ะ ก็ยืนเล่นกันอยู่นานนะคะอุ้ยแต่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เห็นของจริงอะค่ะ คิดว่ารูปปั้นค่ะ แต่น้องก็เชื่องมากเลยนะคะ นิ่งมากเลยค่ะ น้องก็คงแบบว่าจะคุ้นกับคนเยอะแล้วเนาะ ก็ยืนดูยืนเล่นกันไปพักใหญ่ค่ะ พ่อใหญ่เราชอบเลยค่ะ เราชอบดูสัตว์ค่ะพ่อใหญ่ แต่ก็จะบอกว่าขออยู่นานนะคะ กว่าจะพามาค่ะ พอดีบอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ปีนี้หนูยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย แค่ครึ่งชั่วโมงเอง พ่อใหญ่ก็เลยเปลี่ยนใจแทนที่จะไปตกปลาค่ะ ก็เลยเอาพามาก็ได้ อันนี้ก็มาดูเสือนะคะ ที่เห็นก็คือน้องกำลังถ่ายรูปกับเสืออยู่นะคะ ทุกคน อย่างที่หนูบอกไปเลยค่ะ เสียค่าเข้า200ได้จูงเสือแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับเสือด้วยค่ะ อันนี้เราก็พามาดูบ่อปลาคาร์ฟค่ะ ก็จะตกแต่งเห็นไหมคะ ดอกซากุระสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ มาดูปลาคาร์ฟค่ะ ให้พ่อใหญ่นั่งรอค่ะ หนูก็เดินไปดูปลาคาร์ฟค่ะ น้องๆก็กำลังให้นมปลาคาร์ฟค่ะ นมหรือเป็นหัวอาหารเนี่ยแหละค่ะ หนูก็สังเกตไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ ปลาคาร์ฟเยอะมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นอาหารปลาเนาะ ไม่ใช่นมหรอกมั้งเนาะ แต่เอาใส่ขวดนมเฉยๆอะค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ดูเพลินค่ะ อยู่ตรงนี้นานมากเลยค่ะ เพราะว่าปลาคาร์ฟมันเนาะมีหลายสีค่ะทุกคน หนูก็นั่งแช่อยู่ตรงนี้นานเลยค่ะ สวยค่ะ แล้วก็มีต้นซากุระเต็มเลยค่ะ เราก็เดินออกมาตรงนี้จะเป็นบ้านแมวค่ะ แต่เสียดายค่ะ บ้านแมวเสียค่าเข้า50 บาทค่ะ หนูก็เลยไม่เข้าค่ะ ดูข้างนอกเอาค่ะ แต่แมวก็มีแต่น่ารักน่ารักนะคะ น่าจะเป็นแบบแมวแบบพันธุ์ต่างประเทศนะคะ ตรงนี้นี่ ก็เป็นเห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ จำไม่ได้อะเรียกว่าอะไร อูรังอูตังเหรอ ลิงอูรังอูตังใช่ไหมคะ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ แล้วนี่ค่ะ หนูเห็นตอนแรกหนูคิดว่า เขาเรียกอะไรรูปปั้นนะคะ พอดูจริงๆ เอ้า นกจริงนี่นา เราก็เดินทะลุออกมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นไดโนเสาร์ค่ะ แล้วก็จะมีจระเข้โผล่มาตัวหนึ่งค่ะทุกคน น้องๆก็เล่นกันสนุกเลยค่ะ สวยมาก เราก็มาดูสิงโตค่ะ เรียกสิงโตขาวใช่ไหมคะ ตัวผู้ตัวเมีย ก็ยืนดูกันพักใหญ่ๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาดูเสือค่ะ ดูสิคะ น้องนอนเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ลิงใช่ไหม ดูสิ พอจะไปถ่ายหน้าน้องน้องก็หลบค่ะ เหมือนน้องอายกล้องค่ะทุกคน ข้างๆก็จะเป็นน้ำตกค่ะ ก็จัดไว้สวยงามอยู่นะคะ ดูร่มรื่นดีค่ะทุกคน อยู่ข้างๆกรงลิงอะค่ะ ลิงก็มีหลายกรงนะคะ ก็คือทุกจุดก็จะมีที่ให้อาหารนะคะ ค่าอาหารส่วนใหญ่ก็ประมาณ50 บาทค่ะ ยกเว้นบ่อจระเข้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ บ่อจระเข้ค่าให้อาหารจะแพงที่สุด ที่อื่นโดยรวมก็ประมาณ50 บาทค่ะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆค่ะทุกคนก็เพลินดีค่ะ มาถ้าแบบว่ามีหมวกมาสักใบมีร่มมาสักหน่อยก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีเราก็เดินเดินโดนแดดมั่งอะค่ะ ถ้ามีหมวกกับร่มมาก็จะดีหน่อยค่ะ แนะนำนะคะ ถือมาสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ดูใหญ่เลยค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าจากการสังเกตน่าจะเป็นตัวเมียค่ะ ตอนแรกอะหนูคิดว่านกกระจอกเทศหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าที่เราเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ป้ายเขียนว่านกเรียค่ะ น่าจะเป็นนกเรียแล้วมั้งคะทุกคน เนี่ยค่ะ เขียนว่านกเรีย มีหลายตัวเลยค่ะ สีขาวกับสีดำ เห็นตอนแรกหนูคิดว่านกกระจอกเทศค่ะ ส่วนใหญ่น้องก็ไม่ค่อยกลัวคนเนาะ น้องก็ชินกับคนแล้วเนาะทุกคนเนาะ เห็นคนน้องก็จะแบบเดินมาหาค่ะ ใครอยู่ที่อยุธยาก็ลองมาเที่ยวดูนะคะทุกคน 150 บาทค่าบัตรค่าเข้านะคะ ตอนนี้ปรับขึ้นราคาแล้วนะคะทุกคน วันที่เรามาก็คือ วันที่ 12 พฤศจิกา 2566 นะคะ แล้วเราก็เข้ามาในนี้ค่ะ จำไม่ได้ค่ะ เรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อ่านชื่ออยู่ค่ะ แต่ลืมค่ะ แต่หนูว่าเหมือนหนูอ่ะ ทุกคนว่าไหมเหมือนหนู เขาไม่กลัวคนเลยนะคะ พอเห็นเราเปิดประตูเข้าไป เขาจะเดินเข้ามาหาคนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะพ่อใหญ่นี่แบบว่า หาแต่บ่อจระเข้ค่ะ ก็เลยอ้าว อยากมาก็มา จระเข้ก็น่าจะแบ่งเป็นจระเข้ฝั่งน้ำจืด จระเข้ฝั่งน้ำเค็มอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็จำไม่ได้แล้วอันไหนน้ำจืดอันไหนน้ำเค็มค่ะ แต่ลักษณะเขาก็แบบต่างกันอยู่เนาะ สังเกตว่าบ่อฝั่งขวามือก็คือตัวจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่บ่อฝั่งซ้ายมือนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะทุกคน ฝั่งเนี้ยตัวใหญ่จะเยอะค่ะ มีหลายตัวเลยค่ะ เราก็เดินดูกันไปเรื่อยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่เราจะเดินดูฝั่งซ้ายมือค่ะ ฝั่งซ้ายมือจระเข้ตัวใหญ่เยอะมาก เดินไปเรื่อยค่ะ เห็นไหมคะ เวลาน้องอ้าปากอะค่ะ เหมือนรูปปั้นเลยอะ งี้เลยเนาะ เขาถึงเรียกว่าอะไรนะ จระเข้ไม่มีลิ้นใช่ไหมคะ ตรงที่เราเห็นนี่ก็คือพี่ๆเตรียมอาหารให้น้องจระเข้ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นไก่ค่ะ เอามัดเชือกไว้ค่ะ ถ้าใครสนใจให้อาหารก็คือน่าจะได้ทีละ2ไม้ค่ะ ราคา200หรือเปล่าอะคะไม่แน่ใจนะคะ ถ้าพูดราคาผิดขออภัยด้วยนะคะ ได้จะได้2ไม้ค่ะ200หรือ250หนูจำไม่ได้หนูขออภัยนะ ถ้าหนูบอกราคาผิด ก็นี่ค่ะ เราก็เลยมาดูค่ะ จะเป็นซี่โครงไก่ค่ะ ผูกติดกับไม้ค่ะ แล้วก็หย่อนให้น้องค่ะ หนูคนนึงหนูไม่กล้าให้ค่ะ ถึงจะหย่อนอยู่ข้างบนหนูก็กลัวค่ะ หนูไม่กล้าให้ พอดีกำลังจะเดินออกมาค่ะ เห็นอีกคนนึงกำลังให้อยู่ก็เลยเอ้าเดินถอยหลังไปดูอีกรอบนึงค่ะ น้องก็อ้าปากรอเลยค่ะ เป็นซี่โครงไก่ค่ะ ซี่โครงไก่ ผูกกับเชือกติดกับไม้ค่ะ แล้วก็หย่อนให้น้องค่ะ นี่2อันเลยค่ะ <laughs> อีกคนนึงก็หย่อนไปค่ะ น้องก็แบบแย่งกันเลยค่ะทุกคน ใครไวใครได้เนาะ นี่ตัวนั้นสอยไปกินแล้วค่ะ หันมาดูอีกฝั่งนึงค่ะทุกคน เอามาเจออีกค่ะ ก็เลย อ่ะ ถ่ายต่อแล้วกัน นี่ค่ะ ทางนี้ก็จะแบบว่า ไม่ค่อยแย่งกันเท่าไหร่ค่ะทุกคน เพราะว่าที่ให้ตรงนี้อยู่ในน้ำค่ะ แล้วเราก็เดินออกมาค่ะ นี่ค่ะ กรงนกสีสวยงามมากเลยค่ะ จำไม่ได้แล้วค่ะ เรียกนกอะไรก็ไม่รู้ อ่านชื่ออยู่ค่ะ แล้วก็ลืมค่ะ สีสวยเนาะ กรงนี้จะมี3ตัวค่ะทุกคน ตัวนี้ก็คล้ายๆเสือน้อยเลยนะคะ แต่จำชื่อไม่ได้ค่ะ เรียกว่าอะไร ท่าทางน้องจะอิ่มค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ หนูชอบมากเลยทุกคนดูสิ ลิงน้อย ลิงน้อย <laughs> เรียกลิงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ลืมชื่ออีกแล้วค่ะ ลิงมาโมเสสค่ะ น่ารักมากเลยสังเกตที่หูเขานะคะ นี่แล้วก็มาดูตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวแรคคู แล้วก็มาดูลิงมาโมเสสอีกรอบค่ะ แต่ตัวนี้จะไม่มีสีขาวแต้มตรงหูค่ะ น่ารักค่ะ ตัวเล็กๆ ชอบค่ะ ดูเพลินดีค่ะทุกคนน้องตัวเล็กๆอะค่ะ หางก็ยาวๆเนาะ แล้วก็มาดูกรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีสีขาวๆแต้มที่หูค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็มาดูแรคคูอีกค่ะ ตัวนี้ไม่รู้เขาหยอกกันหรือเปล่าค่ะ แต่ก็พักใหญ่แล้วค่ะ ยืนมองอะค่ะ กิ้งไปกิ้งมาอยู่เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเมียกับตัวเมียหรือเป็นตัวผู้กับตัวผู้หรือว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมียค่ะ พักใหญ่อะค่ะ หยอกกันแล้วมั้งคะทุกคน แล้วก็มาดูน้องแพะกับน้องแกะค่ะ ก็จะมีให้อาหารเหมือนเดิมค่ะ ค่าอาหารน่าจะ50 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดค่ะ เราถืออาหารไปน้องเขาก็จะมาออตรงเราเลยค่ะ เด็กๆก็ให้อาหารอย่างสนุกเลยค่ะ ดูสิคะ น้องอออยู่ตรงข้างหน้าเลยค่ะ เห็นอาหารมาน้องวิ่งเข้าหาเลยค่ะทุกคน น่ารักค่ะ เด็กๆน่ามานะคะ บรรยากาศดีค่ะ แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็จะแบบว่าเจอแดดเป็นช่วงๆค่ะ แกะกับแพะค่ะ น่ารักเลย ดูยีราฟเสร็จเราก็เดินออกมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าและทางออกนะคะ กระบองเพชรสวยงามเลยค่ะ รถม้าตรงนี้สามารถนั่งได้นะคะ เสียค่านั่ง200หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ จำไม่ได้ค่ะ